สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่มีนะคะ
พี่ชื่อพี่ขวัญนะคะ
พี่ชื่อข้าวปุ้นนะคะ
พี่ชื่อเอิญนะคะ
โดยพวกพี่นะคะก็เป็นตัวแทนมาจาก part cover หญิงนะคะ ก็โดย part ของพวกพี่เนี่ยก็จะเต้นหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ
น่ารักสดใส เซ็กซี่
Girl Crush นะคะ หรือที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือ part ลูกทุ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะวงพวกพี่ก็ choreograph ท่าเองด้วยนะคะ
ค่ะถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะเข้ามาจอยกับพวกเรานะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับทุกคนจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่ซีนะครับผม
พี่ชื่อพี่ไฟนะคะ
พี่ชื่อออมสินนะครับ
พี่ชื่อชองนะคะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนมาจากโคกชายค่ะ ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะคะโคกชาย พวกพี่ก็จะ
cover ของบอยแบนด์นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
เราก็ไม่ได้ fix หรือว่าไม่ได้จำกัดเลยว่าเราจะ cover แค่วงนี้วงเดียวเท่านั้น เราก็ cover ไปทั่วเลย แล้วแต่น้องเสนอเข้ามาเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็สามารถมาเต้นได้เหมือนกัน
ใช่ครับแค่เรามีใจรักนะครับ
ไม่ว่าน้องๆจะเป็นเพศอะไรก็ตามนะคะ ขอแค่น้องๆอยากจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของโคกชายนะคะ ก็เข้ามาออกกันเยอะๆเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่นะครับ
ดิมค่ะมาจากสำนักวิชาศิลปศาสตร์เอกอิงค่ะ พวกพี่เนี่ยค่ะมาจาก part street dance นะคะ อย่างเป็น part street dance นี่คืออะไรก็คือ เป็นการเต้นออกแนวสากลนะคะ อย่างน้องๆอยากจะเคยเห็น Paris Global อย่างนี้ หรือ Royal Family ที่แบบเป็นวงแบบอลังการใช่
และสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจในการเต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cover dance street หรือว่า sexy dance นะคะ หรือว่ามีใจรักในการเต้นอะไรก็ได้นะคะ สามารถเข้ามาจอยกับพวกพี่ได้ โดยการสแกน QR code ในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนะคะ แล้วก็กรอกฟอร์มลงไปเลยนะคะ
สามารถติดตาม QR Code นะคะ ได้ทางเพจ Dancing and Acting Club หรือเพจองค์การบริหารองค์การนักศึกษาค่ะ
อย่าลืมมาสแกนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมคนที่ชอบและมีใจรักในการเต้นนะคะ อย่าลืมมากดไลค์
ติดตาม
กด subscribe ช่องทางการติดต่อของชมรมพี่ๆได้ ด้านล่างนี้เลยนะคะ
มาจอยกันกับพวกเราเยอะนะ
ไว้เจอกัน